สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ เป็นเครื่องที่น่าสนใจเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ไอ ห้า Gen สิบสี่ ครับ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก thread ตัวนี้เป็น RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด จิกจากแบรนด์ Zotac Liquid Cooling โอ้โหโหดจัดเลย Liquid Cooling ชุดน้ำปิด Inarex ตัวนี้เป็น VERTEX สามหกศูนย์ นะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จว่าเป็นยังไงไปดูกันไป สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราพาทุกคนมาประกอบคอมกันอีกแล้วเห็นแล้วเบื่อเนาะเบื่อหน้ากันไปแล้วตอนนี้คือแบบเห็นบ่อยมากช่วงนี้นะฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ลูกค้าสั่งมานะครับจริงๆเป็นเครื่องที่ไม่ได้แพงอะไรเลยนะเป็นเครื่องที่แบบราคา basic มากปกติก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายกันดูหรอกแต่ว่ามันพิเศษกับเคสนี่แหละนะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ย มาดูเคสก่อนเดี๋ยวแกะเคสดูก่อนก่อนไปดูราคาเครื่องนี้ปกตินี่ประกอบกันถ้าดูจากสเปคนี่น่าจะประกอบกันอยู่ประมาณแถวๆสัก สามหมื่น สี่หมื่น ไม่เกิน สี่หมื่น แน่ๆปกติถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆที่เราถ่ายดูกันก็จะแบบน่าจะประมาณสักอย่างน้อยๆเลยก็ต้องมี ห้าหกหมื่นอ่ะแต่เครื่องนี้ไม่น่าถึง สี่หมื่นอ่ะอ่ะแต่บอกได้เลยว่าใครที่เห็นแล้วก็น่าจะแบบคอมแพงนะเนี่ยอะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยวลองดูลองดู โอ้ ทำไมมันยาวจังวะ วับ สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบนะฮะเครื่องนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นเครื่องที่น่าสนใจเครื่องหนึ่งเลยนะครับใครที่จะประกอบตามนี่ประกอบตามกันได้ไม่ยากเลยเพราะว่าราคาเขาดีเลยอะสามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาดูก่อนว่าของเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ CPU ไอ ห้า Gen สิบสี่ ครับ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก thread Turbo Boost สี่จุดเจ็ดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ F ต่อท้ายไม่มีกราฟิก on CPU มาให้เนาะแล้วก็จะมีการ์ดจอของเครื่องนี้ก็จะเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับตัวนี้เป็น RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด จิกจากแบรนด์ Zotac Gaming นะครับเป็นตัวสองพัดลมนะครับจากแบรนด์ Zotac ใครที่เล่นเกมใหม่ๆที่รองรับ Multi Frame Gen นี่คือคุ้มเลย ห้าศูนย์หกศูนย์ ราคาเพียง หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน ไม่แพงไม่แพงราคาเท่าๆ สี่ศูนย์หกศูนย์ ก่อนหน้านี้เลยนะครับก็ใครที่จะประกอบตั้งแต่งบ สองหมื่น ต้นๆก็ประกอบ ห้าศูนย์หกศูนย์ ได้แล้วต่อมาก็จะมีตัว motherboard ตัวนี้เป็น ASUS Prime บี เจ็ด ศูนย์ M-A Wi-Fi นะฮะจากแบรนด์ ASUS Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้นะครับเป็น Wi-Fi หกจุดศูนย์ นะครับแล้วใครที่ใช้ Wi-Fi Bluetooth นี่ยิ่งคุ้มเลย RAM นะครับตัวนี้เป็น RAM สิบหก กิกนะครับจากแบรนด์ ADATA นะครับ เอ็กซ์ พี จี หนึ่งสอง นะครับเป็น อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกโอ้โหน้อยเกินตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก Read Speed สามพันห้าร้อย HiSiMi City E สามพัน นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมีตัว Liquid Cooling โอ้โหโหดจัดเลย Liquid Cooling ชุดน้ำปิด สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม จากแบรนด์ Inarex ตัวนี้เป็น VERTEX สามหกศูนย์ นะครับ เป็นชุดน้ำแบรนด์น้องใหม่ที่ต้องบอกว่าทำออกมาถึงจริงๆ ราคาไม่ถึง สามพัน ประกันศูนย์ไทย สาม ปี ได้ชุดน้ำ สาม ตอน คุณภาพดี ดีไซน์สวย วัสดุดีไปใช้ เดี๋ยวมาแกะให้ดูตอนขั้นตอนประกอบเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จว่ามันเป็นยังไงกับตัวนี้ มีพัดลมเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ ไอวอล นะฮะเป็นสีดำ reverse นี่ใส่อย่างนี้เพิ่มหนึ่งตัวนะครับพัดลมเคสก็มีมาให้อยู่แล้วนะพัดลมเคสมีมาให้สองตัว ฟุกรู้ไหมมันอยู่ไหน
ข้างบน
ย่าถูกต้มนี่พัดลมมันมีมาให้อยู่แล้วของเคสสองตัวด้านบนหนึ่งร้อยสี่สิบ มม สองตัวฮะเอาอากาศออกนอกเคสก็คือเอาอากาศภายในเคสออกไปข้างนอกนะฮะไอตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ยมาไว้ด้านล่างตรงนี้เป็นเอาอากาศใหม่เข้ามาในเคสนะครับช่วยเพิ่มอากาศใหม่ตัวนี้เอาอากาศเก่าออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดน้ำติดตั้งอยู่ตรงนี้ชุดน้ำติดตั้งอยู่ด้านในนะอยู่ฝั่งทางนี้เพื่อชุดน้ำเนี่ยจะเอาอากาศเข้านะครับชุดน้ำก็ช่วยเอาอากาศใหม่เข้าไปเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแค่นี้แหละรวมๆก็พัดลมภายในเคส Airflow ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบกันเลยเพราะว่าเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปไม่มีอะไรมากไปกันเร็วๆในราคาแบบถูกๆสักเครื่องหนึ่ง สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทอ๋อลืมบอกไปเดี๋ยวนี้ power เจ็ดร้อยวัตต์แปดสิบพัทซอแมนนะครับ ฮะคือถ้าต้องการเน้นใช้แค่สเปคบอกผมไม่สนหน้าตาว่าคอมผมจะเป็นยังไงเอาแบบเฮ้ยแค่พอดูได้ก็พอแล้วผมวางไว้ใต้โต๊ะโอเคประหยัดกว่านี้ไปได้เยอะแต่ถ้าใครอยากได้แบบเครื่องนี้ก็ลองดูเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จว่าเป็นยังไงไปดูกันไป
เอาแบบนี้ ที่แม่บอกถูก
นู่นเสร็จแล้ว นี่ยกมาแล้ว กระจกหลุดง่ายนะเคสเนี่ยแบบกดกดปุ๊บหลุดปั๊บเลยนี่ดู เนี่ยกดปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย แต่ต้องยกต้องยกออกถึงจะหลุด ปั๊บอันนี้คือเปิดได้เลยไหมเนี่ยลองดูไหมสามสองหนึ่งปั๊บอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ปั๊บติดแล้วติดแล้วรอเข้าโปรแกรม อ่าเริ่มมาทีละอย่างไฟ แรมติดก่อน ที่เหลือมีไฟไหมเนี่ย ที่เหลือไม่มีหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดนี้ให้ดูกันปึ๊บ สาม สอง หนึ่ง
นิ่ง
โอ้เมื่อกี้มันยังติดอยู่เลยเราต้องรอเข้าโปรแกรมอ่ะนี่มาแล้วเออ มาช้าแต่มานะอ่า ก็คือมันต้องรอเปิดเครื่องนี้เข้า Windows เข้า Windows โปรแกรมรันไฟมันถึงจะติดอันนี้เราลิงก์ไฟไว้ให้หมดแล้วเดี๋ยวขอลอกตรงนี้นิดนึงลอกตรงบล็อกน้ำนิดนึงเงาวับวับลูกค้าจะไม่ต้องไปลอกยากเดี๋ยวเราลอกยากเองโอ้โห อย่างสวยฮะก็ เป็น Tower สามร้อย อีกหนึ่งเครื่องครับ ประกอบโดย BONMECOM ทู นะฮะ ก็ประกอบเองกับมืออีกแล้วเครื่องนี้ โอ้โห ขยันจริงๆนะช่วงนี้นะครับ ไม่ให้ช่างได้ทำงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในเครื่องว่าเครื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยคือเครื่องเนี้ยการ์ดจอเขาสั้น ปกติเนี่ยก็พูดตรงๆว่า Tower สามร้อย เนี่ยถ้าจะให้แบบสวยตามปกอะสวยตรงปกอะเนาะมันต้องเป็นการ์ดจอสักสามพัดลมเนี่ยมันจะสวยตรงปก ก็คือตรงปกยังไงพี่นี่ตรงปกแบบนี้เลยฮะเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะยาวๆแล้วก็ทะลุลงไปข้างล่างเลยนะ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย มันมีแค่นี้อ่ามันมีอยู่แค่นี้นะครับ มันก็เลย ไม่ได้แบบสวยตรงปกสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามได้ไหมมันก็ได้อยู่ แต่ชุดน้ำสวยชุดน้ำสวยนะครับ ชุดน้ำติดตั้งอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำแล้วก็พัดลมหม้อน้ำนะครับสามตัวจาก Inarex ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมที่เอาอากาศออกไปข้างนอกเออตอนแรกต้นคลิปพูดผิดนะครับ มันก็จะเป่าอากาศมาอย่างนี้นะครับเป่าหม้อน้ำแล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่าพัดลมของเครื่องนี้มีพัดลมเอาอากาศเข้าแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับที่เป็นพัดลม reverse เอาอากาศเข้าเคสนะจริงๆพอแล้วนะครับจริงๆก็พอแล้วเพราะว่าอากาศเขาเข้าโดยช่องทางธรรมชาติได้อยู่แล้ว ช่องทางธรรมชาติก็คือพวกเนี่ยรูเนี่ยพวกเนี้ยที่เนี่ยเห็นไหมที่เราเห็นเนี่ยจริงๆมันเปิดได้ด้วยนะ อืมนี่ นี่ให้ดูอย่างนี้เห็นการ์ดจอ สวยๆการ์ดจอนี่ดูดดูดหรือเป่าฟุก ดูดนะการ์ดจอนี่ดูด ซึ่งตรงเนี้ยเห็นไหมมันดูดอากาศช่วยดูดอากาศได้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะอยู่ห่างนิดนึงนะครับ มันก็ช่วยดูดอากาศเข้าเครื่องได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าแบบ ห้องแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยอากาศเย็นเนี่ยมันก็ถูกการ์ดจอช่วยดูดด้วยตอนช่วงการ์ดจอทำงานหนัก ปกติการ์ดจอจะไม่ค่อยหมุน เพราะมันเป็นระบบ fan stop นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้มีอะไรบ้าง CPU นะครับมาทวนสเปค ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับ สิบ core สิบหก thread นะครับ ที่มีชุดระบายความร้อนก็เป็นตัว Inarex นะครับสามร้อยหกสิบ มม เป็นตัวชื่อรุ่นว่า Inarex VERTEX สามร้อยหกสิบ มม ก็จะเป็นชุดน้ำปิด สาม ตอนที่ระบายความร้อนให้กับ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ของเรานะครับ แล้วก็จะมี motherboard เนี่ย motherboard เป็นตัวนี้ ASUS Prime สวยมาก บอร์ดสวยมากดูตัวจริงได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น motherboard ที่รองรับ Wi-Fi Bluetooth เรียบร้อย สล็อต แรม สี่ ช่อง เอ็ม ดอท ทู สอง ช่องนะครับ และที่สำคัญคือ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ สวยด้วย sink นี่คือแบบโอ้โห sink สวยจริงนะครับ ต้องบอกว่า ASUS Prime นี่ทำถึงจริงสำหรับบอร์ด ASUS Prime ตัวนี้นะครับ อ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ แรม เอส เอส ดี จริงๆก็ธรรมดาเลยอะแรม เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี Read Speed สามพันห้าร้อย นะครับ ก็คือถ้าไม่พอเครื่องนี้ก็ใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งตัว เพราะว่ายังเหลือสล็อต เอ็ม ดอท ทู อีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็แรมเนี่ยแปดคูณสอง สิบหก กิก แรมน้อยไปนิดนึง อนาคตเดี๋ยวทักมาซื้ออีกกล่องหนึ่งเพื่อไปอัพเป็น สามสิบสอง กิกได้นะครับ ก็ไม่ได้แพงแรมพันกว่าบาทมั้ง เฮ้ยแต่ว่าแรม อาร์ จี บี มันแพงอยู่แล้ว และโดยเฉพาะแรมคู่มันจะแพงกว่าแรมเดี่ยวนะครับ ถ้าสมมติว่าซื้อตัวเดียว สิบหกกิก อาร์ จี บี เนี่ยจะถูกกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องสิ้นเปลืองวัสดุมันก็ไปอยู่ในตัวเดียวเลย สิบหกกิก แต่ว่าถ้าซื้อ สอง ตัวก็เท่ากับว่ามันต้องเพิ่มอีก หนึ่ง ตัวเลยนะ ราคาแรมคู่ก็เลยแพงกว่า แต่สิ่งที่ได้คืออย่างกรณีเนี้ยได้ใส่เป็น Dual Channel โอเคมันมีผลต่างนิดนึงนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วคิดว่าเรื่องการใส่แรมเยอะมันสวย อ่าเนี่ยสองตัวมันก็สวยกว่าตัวเดียวอยู่แล้วใช่ปะก็ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีพัดลมตัวนี้นะครับที่เป็นพัดลมใส่เสริมเข้าไปเป็นพัดลม reverse จาก ไอวอล นะครับที่เราให้ลูกค้าใส่ไปราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท พัดลมโคตรถูกเลย พัดลมพิเศษพัดลมพิเศษ ประกันสุดสายตา แพ็คลงกล่องปุ๊บหมดประกันเลย Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทจากแบรนด์ Zalman ประกันศูนย์ สาม ปี ประกัน เอส เอ็น ที ด้วยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเครื่องนี้ก็คือตัวเคสนี่แหละนะครับที่ทุกคนเห็นกันก็คือตัว Tower สามร้อย สีดำซึ่งปกติเนี่ยสีดำเนี่ยได้เห็นน้อยนะจริงๆมันควรจะเห็นเป็นสีที่ได้เห็นเยอะ แต่ว่าสีดำก็จะเป็นเห็นสีที่น้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าที่เห็นส่วนใหญ่เป็นสีขาวแล้วก็จะมีสี sand สีน้ำตาลน่ะสี Gravel Sand Edition นะครับ ตัวนั้นก็จะออกไป สองสาม เคสแล้ว สีดำก็มีบ้างแต่ว่าน้อยกว่าสีอื่นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าสีดำเนี่ยคือเป็นสีที่ดูไม่เบื่อ แล้วก็เวลาเราปรับไฟอะไรเงี้ย ปรับโทนสีไฟอะไรเงี้ย มันเข้าได้กับทุกๆสี ไม่ต้อง fix ว่าเฮ้ย มันจะต้องเข้ากับสีนี้สีนี้ คือมันเข้ากับทุกสีได้ อันนี้เราปรับโหมดไฟให้เป็นโหมด cycle ก็คือวนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมสีอะไรมันมันก็เข้ากับสีดำไปหมดเลยอะไม่มีสีอะไรที่มันแบบดูไม่เข้ากันเลยนะเอาจริงๆสวยทุกสีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสำหรับ Tower นะครับที่ทุกคนควรรู้ก่อนซื้อก็คือจะมีแบบจุดเชื่อมต่อสาย ถ้ามาดูด้านหลังอ่ะเผื่อใครที่ไม่เคยดูเคส Tower สามร้อย มาก่อน ด้านหลังเขาจะไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อเห็นไหม แล้วเราจะไปเชื่อมตรงไหน เราต้องเปิดตรงนี้ขึ้นครับ ในการเชื่อมสายเสียบสายเชื่อมต่อครั้งแรกก็คือพวก เอช ดี เอ็ม ไอ สาย ยู เอส บี ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะต่อก็คือเปิดตรงนี้ขึ้นนี่ยังยังไม่ได้นะ ต้องหมุนน็อตตัวนี้ด้วยปึ๊บ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้อ่าพอยกขึ้นนี่เราจะเห็นพอร์ตเชื่อมต่อเห็นไหมมีช่อง ยู เอส บี นะฮะมีพอร์ต แลน อ่ะมี เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port ของการ์ดจอเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย Audio นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อหูฟังอะไรต่างๆ ที่เป็นของบอร์ดก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย โดยที่เราจะสอดสายลงไปในช่องนี้อ่าเพื่อให้มันลอดออกมาตรงนี้อ่าเห็นนิ้วไหมอันนี้จำลองสายจำลองสาย เพื่อไปตรงนั้นแล้วพอปุ๊บแล้วก็ไปเสียบกึกกึกกึกแล้วเราก็ปิดคืนอ่ะปิดคืนปุ๊บเราก็หมุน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 เสร็จปุ๊บสายทั้งหมดอ่ะสายมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ตรงนี้ครอบนี่ตรงนี้ก็มันทำมาเผื่อสายไว้อยู่แล้วสายออกปุ๊บแล้วเราก็กดลง จบแค่นั้นมันเป็นแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแค่นั้นที่จะต่อสายยากหน่อยเพราะว่าอันนี้มันคือเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่จะเดินหิ้วไปหิ้วมาเพราะฉะนั้นก็คือเวลาเราใช้งานเราใช้งานอยู่ที่อยู่แล้วการต่อสายครั้งหนึ่งเนี่ยการเชื่อมต่ออุปกรณ์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะนานๆครั้งใช่ไหมแต่ว่าเชื่อว่าใครที่ชอบเคสนี้มันน่าจะไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรต่อผู้ใช้งานอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Tower สามร้อย เครื่องที่ถูกที่สุดเลยไหมตั้งแต่ประกอบมาไม่แน่ใจว่ามีถูกกว่านี้ไหมจำไม่ได้แล้วนะครับ สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ เป็นราคาที่รวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วถึงหน้าบ้านนะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์ไทยทุกชิ้นยกเว้นพัดลมเอาพูดตรงๆเลยยกเว้นพัดลม ยกเว้นพัดลมตัวนี้ยกเว้นพัดลมตัวนี้ตัวนี้เราสั่งมาเองนะครับตัวนี้เราสั่งมาเองก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเป็นลมที่ไม่รู้แหละว่าจริงๆแล้วมันต้องเท่าไหร่แต่ว่าเอาไว้ให้ลูกค้าใส่เสริมไม่ไม่ต้องแพงแต่ว่าคุณภาพแม่งโคตรดีอ่ะก็คือเทียบตัว สามสี่ร้อย ได้เลยอ่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นแบรนด์ของจีนแค่นั้นเองแล้วเราเอาเข้ามาเองตัวนั้นนะครับที่เหลือประกันศูนย์ไทยทุกชิ้นเลยมีอะไรอีกการ์ดจออย่างเงี้ย Zotac Gaming ก็จะเป็นอ่าผู้จำหน่ายในประเทศก็เป็นโดลาคูอย่างเงี้ยนะครับอย่าง Zalman อย่างเงี้ย Power Zalman ก็ Essenty อันนี้ก็ Essenty TherMalTake Essenty ไม่มีวอยป่ะของเถื่อนอีกแล้วอู้ เถื่อนเถื่อนเถื่อน <laughs> อันนี้แหละอันนี้ ดับเบิลยู พี จี Weltech Group ประเทศไทยจำกัด เอส เอส ดี เอส เอส ดี ก็จะเป็นเนี่ย Meta Computer นะครับ Hiksemi นะครับประเทศไทยนะครับ ซี พี ยู นี่ Synnex ไม่มีวอยชัดเจนมีมีมีของบอลบอลมีคอมด้วยนะอย่างอื่นไม่ค่อยติดนะติดแต่แค่ ซี พี ยู ว่า ซี พี ยู ไม่เสีย ถ้าอย่างอื่นเสียเขาจะตามตัวไม่ถูก <laughs> พูดไปเรื่อยประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน BONMECOM ทู ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนครับกับบอลมีคอมทูจัดให้ผม
องค์และหังโอชาองหังโอยพี่มาพบแม่คุณที่เมลิคิงลังสิตแม่ช่างงามสนิทแม่สวยเข้าใส่ เข้าใส่ เข้าใส่แม่ช่างสวยก็จริงน้อแม่ช่างหล่อก็จริงน้อพี่มองมองมองแล้วนึกชอบใจอาจารย์อาจารย์ ชอบใจ ชอบใจ